ถ้าเราอยู่ในที่สงบเงียบ เราอาจจะได้ยินแม้กระทั่งเสียงน้ำฝนที่หยดจากหลังคา เสียงลมหายใจของคนที่อยู่ใกล้ๆ เสียงที่แผ่วเบาเหล่านี้เกิดจากการถ่ายโอนพลังงานการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงผ่านอากาศมากระทบเยื่อแก้วหูซึ่งมีความไวมาก จากการศึกษาโครงสร้างและการทำงานของหู พบว่าการสั่นของเยื่อแก้วหูเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็มีผลต่อประสาทรับรู้ในการได้ยินของคนเราแล้ว หูของคนเราแบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือ หูส่วนนอก หูส่วนกลาง และหูส่วนใน หูส่วนนอกประกอบด้วยใบหูและรูหู ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในกะโหลกศีรษะไปสิ้นสุดที่เยื่อแก้วหู หูส่วนกลางเริ่มจากเยื่อแก้วหูซึ่งเป็นเนื้อเยื่อแผ่นบางๆ ปิดช่องหูและเป็นส่วนแบ่งระหว่างหูส่วนนอกกับหูส่วนกลาง บริเวณถัดจากเยื่อแก้วหูเข้าไปเป็นโพรง ภายในโพรงมีกระดูก 3 ชิ้น ซึ่งมีชื่อเรียกตามรูปร่างคือ กระดูกค้อน กระดูกทั่ง และกระดูกโกลน ภายในหูส่วนกลางยังมีช่องเล็กๆที่ติดต่อกับหลอดลม ซึ่งจะทำหน้าที่ปรับความดันอากาศทั้งสองข้างของแก้วหูให้เท่ากันตลอดเวลา ถ้าความดันทั้งสองข้างของแก้วหูไม่เท่ากัน จะทำให้เกิดอาการหูอื้อหรือปวดหู เช่น เมื่อเราดำน้ำลงไปลึกๆ หรือขึ้นไปบนที่สูงมากๆ เป็นต้น หูส่วนในมีส่วนสำคัญต่อการได้ยินเสียงได้แก่ ส่วนที่เป็นท่อกวางขดเป็นรูปคล้ายหอยโข่ง เรียกว่าคอเคลีย ภายในท่อนี้มีเซลล์ขนอยู่เป็นจำนวนมาก ทำหน้าที่รับรู้การสั่นของคลื่นเสียงที่ผ่านมาจากหูส่วนกลาง พร้อมกับส่งสัญญาณการรับรู้ผ่านเส้นประสาทไปยังสมอง สมองจะทำหน้าที่แปลสัญญาณที่ได้รับ ทำให้เรารับรู้เกี่ยวกับเสียงที่ได้ยิน เราทราบแล้วว่าขอบเขตความสามารถของการได้ยินเสียงของหูคนเราขึ้นอยู่กับระดับเสียง และความถี่ของเสียง จากการศึกษาความสามารถทางการได้ยินของคนปกติพบว่า ช่วงความถี่และระดับเสียงที่คนเราสามารถรับรู้ได้มีความสัมพันธ์กัน